วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ วันเสาร์เรากำลังจะไปดูหนัง Mission Impossible The Final Reckoning ภาคสุดท้าย เขาบอกว่าเป็นภาคสุดท้าย แล้ววันนี้ก็จะ take รถบัสไป แต่ว่าตกรถบัสทั้งสองคันเลย ก็เลยต้องรอรถบัสอีก
บัฟ
รถบัสอีก สี่สิบ นาที แล้วเราก็จะไปถึงตอนสองทุ่มกว่า ซึ่งก็คือเวลาฉายแล้ว ก็เลยไม่มีเวลาไปโดนแบบเดินห้างเลยอะแต่แบบไม่เป็นไร ไม่เป็นไร สวยแล้ว
เขาเรียกว่าตกรถทุกกรณี
พินจ้านะ
อืม ทุกกรณีทุกคันตกหมด ไม่เป็นไร
ตก
ตอนนี้
อ่ะ fit check
เดี๋ยวก่อนตอนนี้เราก็เลยรอรถบัสอยู่ครับ
โอ้ไม่เห็นเลยเลย
รอรถบัสอยู่ครับ
อ๋อเออ ตอนนี้ก็เลยรอรถบัสอยู่ เดี๋ยวรอรถบัสมาก่อน
ผมจะยาวแล้ว
เดี๋ยวไม่เห็นแกงอะ
มีคนน้อง
นี่ไง
เออ เอาเธอด้วย
เอ๊ อยู่บนรถบัสแล้ว เราขึ้นรถบัสสองคัน อันนี้คือคันแรก นั่งยี่สิบหกนาที แล้วก็นั่นแหละเข้าไป เพราะว่าไปรถบัสแค่สองคันไง มันก็จะใกล้ แต่เราจะไปถึงแบบสองทุ่มสิบเจ็ดอะไรเงี้ย แล้วหนังฉายแบบสองทุ่มครึ่ง เศร้าเนอะ แต่ไม่เป็นไร
ทันแล้ว
ทันแหละ แต่อยากไปเดินเนี่ย อยากไปเดินห้าง อุตส่าห์แบบออกจากบ้านทั้งที แต่แบบไม่เป็นไร ก็ลงรถเมล์แล้ว แต่ว่าพ่อจะมารับต่อก็เลยลงรถเมล์มาเลย แล้วก็รอพ่อมารับก่อนดีกว่า เพราะว่ามันถึงเร็วกว่า แล้วอยู่หน้า Trader Joe's อะไร
อะไร อะไร
มันหา ทำไม
ซื้อขนมไปกินแล้ว
แม่เขาอยากจะเข้า Trader Joe's มากตอนนี้ แต่เราไปรอใน Trader Joe's แต่พ่อแค่สิบนาทีนะ
เออแป๊บเดียวก็ซื้อขนม
ละ
รู้หมดแล้วว่ามีอะไรบ้าง
ละ
<laughs> ขนมเพื่อสุขภาพ
เออก็ได้
ไม่แพงถูก
หรอ หมดแล้วหรอ
แล้วพ่อกินมาแล้ว
โอเค Trader Joe's มันจะเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร เป็น market แต่เป็น market ฝรั่งอะเนอะ แบบ
healthy
ความรู้สึกมันจะแบบฝรั่งมากเลยไง เพราะแบบแถวบ้านเรามันไม่มี
ใช่
แถวละแถวบ้านเรามีแต่แบบ market แบบเอเชีย
แถวบ้านจะเป็นสินค้านำเข้า
ก็คือเป็นแบบว่าห้างของจีนอะไรพวกเนี้ยนะ
เฮ้ยเป็นของเอเชียเยอะ
รถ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 
เออ
ทางไหนวะ
เดี๋ยวซื้อขนมไปกินในโรงหนังได้ไม่ใช่หรอ
เขาให้เอาเข้าใช่ไหม
ไม่ก็เราใส่กระเป๋าไว้ดิ
เออแป๊บหนึ่ง
ใช่ป่ะดูดิ
Trader Joe's
ใช่ป่ะ
ทิวลิป
ใส่เขาไม่ได้ตรวจเขาตรวจปะล่ะ
แม่จะเอา เขาไม่ได้ตรวจหรอ ไม่ได้ไม่ได้มีพนักงานเยอะขนาดนั้น อ่ะเอาไหนอะ มีหลายอันเลย
เนี่ย
อืม
เอาเปล่า
เอา classic potato chip เอาอันเดิมเหรอ
อืมอันนี้อร่อย
นี่อันนี้อร่อย เพราะว่าเป็น เป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันใช่ไหมแต่เป็นอบอ่ะ vegetable root แล้วอบ
เป็นมันอบกรอบ อืม
เกลือ
กินแล้วไม่รู้สึกผิด
เหรอ
กินแล้วไม่รู้สึกผิด
เออแต่เขาบอกว่า
ผิดที่เสียตังค์ ผิดที่เสียตังค์แต่ไม่รู้สึกผิดต่อสุขภาพ
แกนอยากเอาอะไรก็หยิบไปเลย
เออ
เนี่ย เอาไปอันอันเล็กๆอ่ะ เอาเข้าโรงหนังได้
เออถ้าเล็กกับเขาได้
ก็ได้ อันนี้คืออะไรอ่ะ ดูนะ
ป๊อปคอร์นไทย
มันไม่อันนี้เยอะ จริงด้วยว่ะ
buffalo style ซอส
ทำไมเป็น buffalo อ๋อเป็นซอสเหรอ
มันเป็นนี่เปล่าสไตล์ซอสเนี่ย
อ๋อ
ไอ้ร้านนั่นน่ะอะไรอะภาพ
อะไร เพื่อสุขภาพยังไง กล้วยฉาบเหรอ
กล้วยฉาบ
จริง ใช่กล้วยฉาบจริงปะเนี่ย
จริงนี่ไงก็เนี่ยสวีทอะไรเนี่ยชิป
คือเป็นชิปแล้วเราเราเรียกว่ากล้วยฉาบเลยเหรอ
บ้านเราอะเรียกกล้วยฉาบไง
เหรอ
เออเนี่ย
เฮ้ยจริงด้วยเหมือนเหมือนเหมือน
เออเนี่ยอะไรอ่ะ
เอาบุ
อ่านนกแก้วเหรอหนุกกล้วยฉาบเขาบอก
ไม่เลย อันนี้เป็นไวน์
ต้องถาม
ชีส ตาไปดูของกินละหมายถึงว่าขนมของหวาน แล้วก็มีของกิน จับเจ จับเจ จับเจนี่มันชาติอะไรนะ
โอเคแหละอะไรวะเนี่ยอะไร
กีตาร์โฟกัสของหวานอย่างเดียว เนี่ยมีข้าวอะไรก็ไม่รู้เต็ม นี่อะไร บะบิมบับบับอะไร something ปะ
มันเหมือนสลัดเลยเนี่ย
ไหน
จับเจอะไรของหนูอ่ะ
ไม่ มันเป็นเหมือนวุ้นเส้นปะ เส้นแก้วๆดูดิ ปะไม่เอาอะไรแล้วก็ไปกันเถอะ ฮะ
น่าจะอร่อย
เริ่มแหละเริ่มแหละไปดีกว่า ได้แล้วมั้ยนะนะ
ขนม
ได้
มันมาจากไหนทุกคน
ถึงแล้วไปแล้วนะ ถึงแล้ว ไม่ไม่ถึงแล้ว พ่อรับแล้ว โอ้โห แกนพี่ capture ภาพแกนกินแบบ ไว้ได้เลย แล้วเราก็กำลังจะไปห้างแล้วนะ ชื่อว่า The Shop at Santa Anita ป่ะ
อืม
Yes แล้วตอนนี้ก็เป็นเวลาสองทุ่ม
ที่เรื่องนี้มันเปรี้ยว
หนึ่งนาที ขับไปตรงนี้น่าจะประมาณสิบนาทีที่เช็คเมื่อกี้
ที่มันแดงๆมันเปรี้ยว
ก็ยังมีเวลาแบบเข้าห้องน้ำทำอะไรกว่าจะเดินไปนิดหน่อย แล้วก็ได้ดู Mission Impossible แล้ว
เหรอ รสอะไรวะเนี่ย
อุ้ย
เปรี้ยวฮะ
คนนี้อยากดูสุด คนนี้
เอออ่านแล้วมันเขียนว่าโปเตโต้
ขอชิมหน่อยดิ เอาอีกอันนึง เอาอีกรสหนึ่งมา เขาบอกว่าไอ้ถุงเนี้ยที่แม่หยิบมา เป็นถุงที่แบบคนแบบชอบมาก แล้วบางคนอ่ะเขารอเป็นปีอ่ะเพื่อที่จะกินอันเนี้ย
เหรอ
เออแม่มือทองขนาดไหนอ่ะ
ไอโน่ พ่อนึกว่าแกรักเขาอะ
พอหิว
นึกว่าจะส่งให้พ่อ
อ่ะ
หิวจะแย่แล้ว
มันแบบเปรี้ยวๆอ่ะ
เปรี้ยว
มันมีหลายรส
อืม มาเปรี้ยวๆอ่ะ
ใครมาบิดรถแถวนี้
เสียมั้งบูด
เอาลง มันก็ in her own world นะ
รสต้มยำเปล่า
ไม่ ก็แปลกๆอ่ะ เปรี้ยวๆแปลกๆแล้วโอเค
อืมต้มยำอ่ะ
ฟังแต่คำสอน อืมมาสิ มาสิ มาสิ เธอมาตั้งนานแล้วเรื่องไรต้องยอมเขา เรื่องนี้ฉันไม่ได้เพชร พ่อชอบทำแบบนี้แหละ ถึงแล้ว แต่ว่าเราจะเข้า ninety-nine ก่อนเพราะว่าพ่อหิวข้าวแล้วพ่อก็ไม่ได้กินข้าวเลยเพราะว่าพ่อไปทำงานมา แล้วก็เหลือเวลาแค่สิบห้านาที เพราะว่าตอนนี้แบบสองทุ่มสิบห้าแล้วไม่เป็นไร รีบหา รีบรีบรีบ ดู ninety-nine ที่นี่ใหญ่กว่าบ้านเราเยอะมาก แล้วก็แบบว่าดูหรูหรามาก เพราะว่ามันอยู่ในห้าง แต่นั่นแหละ เดี๋ยวไปดูข้าวกล่องกัน ninety-nine Asian Kitchen. There's so many people here. ไหน พ่อเจ้าไหน อะไรข้าวเหมือนเป็นแบบว่าข้าวแซลมอน เฮ้ยพ่อกินไปเหอะมันไม่ได้แพงเลยเนี่ยแล้วอันนี้หมูแดง แล้วก็มีอันนี้ซูชิ ถ่าย moment ที่น้องรักกันเอาไว้ ไป ไปลงหนังกันต่อไป มาห้างน้อยมากเลยตั้งแต่มาทีเนี้ย สนใจอะไรของพ่อเนี่ยดูดิว่าพ่อเอาอะไรมาอยากจะรู้จริงเลย
นี่ไง
Delicious is it?
นี่
โอเค
น่ากิน
จอยพ่อเดินกินไปเลย กินหอมมาก แต่ว่าเรากินข้าวไปแล้ว เอ็ม ซี อยู่ข้างบนนะ น่าจะ ขึ้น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  ถึงแล้ว เราไม่ต้องซื้อตั๋วเพราะเราซื้อแล้ว เราเข้าเลยใช่ไหม อยากถ่ายรูปกับโปสเตอร์หนังอะมันมีแต่ข้างนอกเหรอวะ ทำไมมันดูเก่าจัง อ่ะฮะอ่ะฮะ
เข้าห้องน้ำอ่ะนี่สิ
ถึงอยู่และอยู่ในโรงหนังแล้วแต่ว่าตอนนี้เรากำลังต่อแถวซื้อป๊อปคอร์น
นี่ไงดูดูเนี่ย น่ะ หนึ่ง
อันไหน
หนึ่งสอง
เราจะเอาอันที่มันคลาสสิกหมายถึงว่าอันที่แบบเล็กๆที่สุด
หนึ่งเท่าไหร่นะถ้าอันนี้ราคา
แค่นั้นพอ คนเยอะมาก อันนี้คือหนังจะฉายแล้วนะเนี่ย แต่ว่าไม่เป็นไร เสียสละตัวอย่างหนังไปสักสองสามเรื่อง
ไปก่อน เท่าไหร่นะ
โอเค
ร้อย
อันไหน
ไอชุดนั่นอะไร
พ่อหายตัวไปแล้ว
เที่ยงคืนสองชั่วโมงให้พ่อ
นี่ป๊อปคอร์นของเรา
อืม
เลกูล่า
มันเข้ากับขนมปังเลย แต่ว่าผักดองมันจะไม่เปรี้ยวมาก
น้ำน้องต้าแล้ว
กัญชา
ได้ยัง ไป let's go ไปกัน
น่ากลัว
พ่อก็คือบ่นเรื่องแซนด์วิชอยู่
เฮ้ยหลอดไหน
เขาให้หลอดมาแล้วไม่ใช่เหรอ
ไหนอ่ะ
เนี่ยที่แกน
อ้าว
อันนี้เขาใส่อะไรไม่ต้องใส่เนอะเราไม่ต้องใส่เนอะ เย้เสร็จแล้ว กำลังจะเข้าโรงแล้ว yes จะได้ดูชอบดูตัวอย่างหนังไงนึกออกปะ
อ้าว ห้า หรือว่าสิบหก
สิบห้าค่ะ
E หกถึง E สิบ
ไม่ใช่นะบอล
ข้างหน้าไม่รู้
ก็เอาให้ครบเลย ดินน้ำลมไฟถ้าเป็นแบบละครไทยอ่ะ
ต้อง
น้
<laughs> แม่ง จะเอาให้ครบเลย
ดู Mission Impossible จบแล้ว แล้วแบบว่ามันแบบ Amazing มากเอาจริงพี่ชอบมากเลยอะมันดีกว่าที่พี่คิดเยอะมากอะแล้วแบบมันยิ่งทำให้เรารู้สึกว่า ถ้าเกิดเราแบบรู้เรื่องของภาคทุกภาครู้เรื่องของตัวละครทุกตัว แล้วเรามาดูภาคเนี้ยเราจะอินมากกว่านี้แบบเป็นร้อยเท่าเลยอะ
ำมันพูดถึง Rabbit Foot ด้วย
ใช่ไม่มันบอกว่า
มันคืออะไร
มันบอกว่า Rabbit Foot อะมันคือต้นแบบหมายถึงว่ามันเป็นตัวที่ทำให้กำเนิด
ให้เกิดไอ้ตัวเนี้ยอืม
entity ขึ้น ซึ่งคนที่ไปขโมย Rabbit Foot ออกมา
อืม
ก็คืออีธานฮันต์
เออ
ก็เหมือนกับว่าอีธานก็คือเหมือนกลายเป็นคนที่รับผิดชอบทุกอย่างว่าแบบว่า
ทำให้เกิดอืม
ทำให้ทุกอย่างเกิดขึ้นอะไรเงี้ยทำเป็นคนทำให้เกิด entity
อืม
ไม่แต่แบบมัน amazing มากแบบหมายถึงว่าไอความแบบ iconic ของเรื่องเนี้ยมันคือความที่แบบมันเป็นไปไม่ได้เลย ยิ่งถ้าเกิดคนแบบย่าตุ่มมาดูนะ โอ้โห
You know
ด่าตายแน่เลยแบบ ไม่เพราะว่าสิ่งที่ย่าตุ่มพูดอะกับแม่วันนั้นอะมันคือเรื่องจริงทุกอย่างของหนังเรื่องนี้ คือเราอะสามารถเดาตอนจบได้ว่ามันต้องทำสำเร็จแน่ๆ แต่สิ่งที่เขาทำทุกอย่างไม่สามารถเกิดขึ้นจริงได้แน่นอน แบบ absolutely อะ
อืม
แต่หนังมันดันทำทำแบบพยายามให้มันแบบว่า ให้มันแบบสมเหตุสมผลนะแล้วให้มันเป็นจริงอะทางทางที่คนดูอะทุกคนดูแล้วเขาก็แบบหูไม่มีทาง
เออ เป็นไปไม่ได้หรอกตายตั้งแต่แรกแล้ว
impossible แล้วแบบคือตั้งแต่ดูแบบหนังเรื่องเนี้ย แต่ว่าแบบตอนอื่นๆใช่ไหมมันหมายถึงว่าภาคอื่นๆอะก็รู้สึกว่ามันเป็นหนังแอคชั่นก็แบบ make sense หมายถึงว่าเออมันก็แบบนี้มันหนังแอคชั่นมันก็ประมาณนี้เหมือน Fast and Furious ใช่ปะแต่ภาคเนี้ยมันเหมือนเน้นย้ำแบบ
อืม
definition ของหนังอะว่ามันคือ Mission Impossible
อืม
เนกอะปะ
ใช่ เป็น iconic
ผมเขายังอยู่ ตอนนี้กี่โมงแล้วห้าทุ่มห้าสิบยังไม่เที่ยงคืน คุ้มค่ามาก คุ้มค่าสุดๆ คุ้มค่ากว่ากินข้าวอีก เพราะว่าเป็น experience ที่ดีมาก ขอบคุณ Mission Impossible มาก